ดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องของ Annop Sa-ngachart นะครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงการใช้แอพพลิเคชัน Thai Life Insurance กันนะครับ เบื้องต้นนะครับ เราก็เข้ามาที่การดาวน์โหลดก่อนนะครับ เข้าที่ Play Store อ่าครับ Play Store App Store ก็ได้นะครับ แล้วเข้าที่เราก็จะพิมพ์ว่า Thai Life Insurance มันก็ขึ้นมาให้เราดาวน์โหลด พอเราเราดาวน์โหลดเสร็จแล้ว เราก็กดเปิดนะครับ อ่าครับ ซึ่งก็จะเข้ามาสู่แอปพลิเคชันครับคือว่าอันนี้ผมลงทะเบียนเรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าการเข้าครั้งแรกก็จะให้ใส่เลขที่บัตรประชาชน ให้ลงทะเบียนนะครับ ให้ใส่เลขที่บัตรประชาชนหรือว่า เลขที่กรมธรรม์ของเรานะครับอ่าครับ อันนี้คือว่าผมลงทะเบียนเรียบร้อยแล้ว อันนี้เดี๋ยวผมจะมาแนะนำถึงวิธีการใช้นะครับเมื่อเราเข้ามาแล้วเขาก็จะแจ้งรายละเอียดว่ามีโปรโมชั่นอะไรบ้าง เริ่มเริ่มต้นจากช่องกรมธรรม์ของฉันก่อนนะครับ บริการของเราก็จะมีกรมธรรม์ของฉันอ่าเข้าไปดูกรมธรรม์ของฉันนะครับ เมื่อกี้เข้าแล้วเราก็จะทราบว่าเรามีกรมธรรม์อะไรบ้างนะครับ อยู่ใน แอปพลิเคชันอยู่ในของเรานะครับ ที่เราทำประกันไว้ก็จะมีอยู่ทั้งหมดเลย ครับอ่า เราสามารถเข้าไปดูรายละเอียดในกรมธรรม์ได้ด้วยนั้นได้ด้วยนะครับ ขั้นตอนต่อมาครับ เราก็จะมีการเปลี่ยนแปลงข้อมูลการชำระเบี้ย แจ้งใช้สิทธิ์ลดหย่อนภาษีดาวน์โหลดหนังสือรับรองการรับเบี้ยและประกันทั้งหมดนะครับ อันนี้ที่ผมใช้ให้ดูถึง การดาวน์โหลดหนังสือรับรองการชำระเบี้ยนะครับ เพื่อเอาไปลดหย่อนภาษี คลิกเข้าไปนะครับ เสร็จแล้วก็เราสามารถเลือก แบบประกันที่เราได้ชำระเบี้ยเรียบร้อยเพื่อเอาไปยื่นของลดหย่อนภาษีนะครับ เบื้องต้นผมก็จะทำให้ดูเป็นอ่าผมลองเลือกเป็นคุณธนกิจนะครับ จะรอสักครู่นะเพื่อทำการดาวน์โหลดอ่าเรียบร้อยนะครับ เมื่อทำการดาวน์โหลดเสร็จแล้วก็จะขึ้นมาเรียบร้อย เราสามารถใช้เอกสารนี้ ส่งไปเพื่อใช้ในการลดหย่อนภาษีได้ครับ ครับ อ่าครับ ต่อมานะครับ ต่อมาก็จะพูดถึงการชำระเบี้ยนะครับ การชำระเบี้ยอ่าเราสามารถกดไปที่ชำระเบี้ยได้เลยนะครับ ครับ กดที่ชำระเบี้ย ถ้าเกิดเรามีเบี้ยค้างอยู่หรือเราต้องการชำระเบี้ยนะครับ เราก็กดไปแล้วก็กดเป็นลูกศร อันนี้เราเลือกที่ชำระเบี้ยได้ครับ เราสามารถเลือกได้ที่การสแกน คิว อาร์ Code แล้วก็ ชำระเบี้ยในแต่ละธนาคารที่ได้ร่วม ทำการไว้นะครับที่เรามีหรือชำระด้วยบัตรเครดิตก็ได้นะครับ เป็นวิธีการง่ายๆในการชำระเบี้ยของเราเลยนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ขั้นตอนถัดมานะครับ ขั้นตอนถัดมาคือการแจ้งเตือน การแจ้งเตือนเนี่ยถ้าถึงกำหนดวันชำระเบี้ยแล้ว เขาจะโชว์ขึ้นมาว่า เราสามารถกำหนดวันชำระเบี้ยถึงวันที่เท่าไหร่ เพื่อให้เราไม่เสียสิทธิ์ในการคุ้มครอง หรือผลประโยชน์ที่เราควรจะได้รับนะครับ ครับ แล้วก็สิ่งต่างๆถัดมาที่ผมจะแจ้งให้ทราบก็คือ ด้านบนนี้ก็จะมีตัววิ่งเนี่ยนะครับครับ ก็จะมีพวกโปรโมชั่นต่างๆ สแกนได้ลุ้นโชค ครับเป็นการโฆษณาของบริษัทไทยประกันชีวิตนะครับ แล้วก็ส่วนด้านล่างก็จะมีหน้าหลักกรมธรรม์ของฉันสิทธิประโยชน์กิจกรรมและการแจ้งเตือน เราถัดมาผมจะดูที่สิทธิสิทธิพิเศษนะครับ สิทธิพิเศษครับอ่าสิทธิพิเศษเราก็จะมีได้รับส่วนลด โค้ดส่วนลดสเวนเซ่นหนึ่งร้อยบาท รับฟรีบัตรชมภาพยนตร์หนึ่งที่นั่งของ Major Cineplex หรือรับฟรีพายจากแมคโดนัลล์นะครับ แล้วก็สิทธิต่างๆอีกมากมายนะครับ อันนี้สามารถเข้ามาเลือกชมเลือกดูได้เลยนะครับ ครับผม อันนี้ผมขอจบการใช้แอพพลิเคชันThai life insurnce เบื้องต้นเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ใครมีข้อสงสัยอะไรสามารถสอบถามไปทางคอมเมนต์ได้เลยนะครับ ขอบคุณที่รับชมคลิปวิดีโอของผมนะครับ และติดตามรับชมในคลิปวิดีโอถัดไปนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ